สามอะไรเริ่มต้นมีเวลาก่อนมีเวลาสักช่วนสักนาทีในถ้าเธอไว้อยุ่งอะไรพอฉันคุยบิสองักคำมีเยอะลาเวลาทำโอ้มาแล้วแอฉันแต่พี่น้องชมคำยืนยัน cầu nát vỡ, đốt đốt áp đốt áp đi, tam hãy bỏ hơi lốc vặn lại, sưởi cam bầm nơi đây, làm ta sao <laughs>

อันนี้อะไรอ่ะร้องอะไรอ่ะดนตรีเหรอครับยังไงเดแล้ว